สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเมืองเล็กๆ ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จัก เมืองเฟือง สปป.ลาว เพื่อนบ้านเรานี่เอง เราเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วมาค้างที่อุดร1คืน เราก็แพลนกันว่าจากนั้นค่อยเดินทางต่อในตอนเช้า เพื่อไปยังด่านสะพานไทยลาวที่หนองคาย การมีบ้านที่ต่างจังหวัดมันทำให้เราได้มีโอกาสทำกับข้าว ใส่บาตรในตอนเช้า ชีวิตที่ไม่ต้องเร่งรีบ อยู่กันแบบเรียบง่าย ตื่นมาพร้อมกับเสียงไก่ขัน แม้มันจะปลุกตอนตีสามก็เถอะนะ มันเป็นอะไรที่แบบหาไม่ได้แล้วในเมืองใหญ่ ทั้งอากาศก็ดี เพื่อนบ้านก็ดี มีอะไรก็แบ่งปันกัน คนผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันด้วยรอยยิ้ม มันเป็นอะไรที่แบบ สุขใจ อิ่มใจ มันเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีจริงๆอะ จากอุดรวิ่งตรงยาวๆไปประมาณ 35 กิโลเมตร ก็จะถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดหนองคาย ถ้าคนที่เอารถไปเองก็สามารถจอดฝากค้างคืนไว้ได้เลยค่ะ เสียคันละ 100 บาทต่อคันต่อคืนเท่านั้นนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดปลอดภัยแน่นอนค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันจะง่ายด้วยเพราะว่าเราสามารถเดินขึ้นไปตรงข้างหน้าก็จะเป็น ท่าจอดรถบัสที่เราจะต้องโดยสารไป ข้ามทางฝั่งลาวนะคะ เสียคนละประมาณแค่ 30 บาทเท่านั้นค่ะ นั่งรถจากท่ามาไม่ถึง 5 นาทีเราก็จะถึงด่านตรวจคนเข้าเมือง สิ่งที่ต้องเตรียมคือพาสปอร์ตห้ามลืมนะเพื่อนๆ พอตรวจเรียบร้อยแล้วเขาเนี่ยก็จะจอดรอเรายังอีกฝั่งหนึ่งเพื่อพาเราข้ามไปยังฝั่งลาวนะคะ เราต้องจำรถของเราให้ดีนะ เพราะว่าเราขึ้นมาคันไหนเราก็จะไปต่อด้วยคันนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือรถที่นี่เขาจะไม่มีแอร์นะเพื่อนๆ ถ้าใครร้อนต้องเอาพัดลมส่วนตัวเล็กๆมาเลยนะคะ เพราะว่าขากลับเราก็ร้อนไม่ไหวเหมือนกัน พอถึงยังฝั่งลาวเขาก็จะจอดให้เราเอาสัมภาระลง จากนั้นเราก็ตรงไปตรงที่เขาเขียนว่าผู้โดยสารขาเข้าเลยนะคะ สังเกตง่ายๆเนี่ยจะมีคนลุมอยู่โต๊ะหนึ่งจะมีคุณลุงนั่งอยู่2คนนั่นแหละ เดินเข้าไปเลยค่ะ แล้วคุณลุงเขาก็จะแจกเอกสารให้เราเขียนก็คือเป็นเอกสาร arrival ขาเข้านะคะ นั่งตรงไหนก็ได้ค่ะแต่อย่าลืมเอาปากกาไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะหายืมแถวนั้นลำบากค่ะ พอเราเขียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดินตรงเข้าไปตรงที่ตู้เขียวๆเลยค่ะ ยื่นเอกสารพร้อมเงิน 20 บาทนะคะ เตรียมไปให้พร้อมเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีถอน จากนั้นพอผ่านเข้ามาแล้วสิ่งแรกที่เราต้องการก็คือซิมค่ะ ซิมเขามีให้เลือกอยู่ 80 บาทกับ 100 บาทนะคะ พี่เขาจะอยู่ตรงหน้าห้องน้ำหญิงเลยค่ะ พอดีไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าคนเยอะมาก จากนั้นก็ต้องไปแลกเงินค่ะ แลกเงินก็ง่ายๆเลยทุกคนจะต่อแถวยาว จริงๆ 3,000 ก็เอาอยู่ แต่ว่าถ้าจะซื้ออย่างอื่นเพิ่มก็สัก 5,000 ก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นเศรษฐีแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เตรียมตัวถือเงินล้านได้เลยจ้า พอได้เงินล้านแล้วคุณนายก็เดินนำไปเลยจ้า โอ๊ย ไม่ใช่ค่ะ หมายถึงว่าพวกเราก็ต้องเดินไปหารถนะคะ พอดีทริปนี้เรามีรถตู้ VIP นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวเราจะฝากลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง พี่เขาเป็นคนดูแลบริการดีมาก รถแอร์เย็นฉ่ำไปไหนขอให้บอกสุภาพเรียบร้อยสุดๆไปเลยค่ะ การเดินทางไปเมืองเฟืองจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเราจะไปแวะที่วัดสินชัยารามก่อน ซึ่งเป็นวัดประจำเมืองเฟือง ก็เลยต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง เดินทางก็ง่ายๆค่ะ เราจะขึ้นทางด่วนไปเลย คนจีนก็ทำไว้ดีค่ะ อุโมงค์เจาะทะลุภูเขาใดๆก็คือเขาก็ทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการเดินทางไม่ต้องห่วงค่ะ เพียงแต่เตรียมเงินให้พร้อมนะคะ ค่าทางด่วนจะอยู่ประมาณสัก 130,000 กีบก็ น่าจะประมาณ 200 กว่าบาทได้ค่ะ แล้วก็พอจริงๆมันจะเหมือนกับทางบ้านเรานะคะ ก็คือทางต้นทางเนี่ยเราจะรับใบไว้ก่อน แล้วค่อยไปจ่ายตรงที่ปลายทางค่ะ ถ้าใครจะเข้าห้องน้ำก่อนแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นทางด่วนแล้วจะยิงยาวเลยค่ะ ไม่มีห้องน้ำระหว่างทางนะคะ กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ แน่นอนมาที่นี่เราก็ต้องกินเฝอก๋วยเตี๋ยวลาว แต่ว่ามันก็ต้องมีหลายอย่างให้เราอยากลอง จริงๆแล้วเราชอบเส้นเปียกมากเลยอะแล้วร้านนี้ก็คือ อร่อยจริง ดูร้านบ้านๆเหมือนแบบไม่ได้ว่าคุณป้านะคะ แต่เหมือนแบบว่ามันก็เป็นลักษณะนั้น แต่ว่ามันอร่อยมาก คุณป้าแนะนำดีมาก เอาใหม่เอาใหม่ คุณพี่ดีกว่าไม่เอาคุณป้า คุณพี่แนะนำดีมาก น้ำซุปดี ปรุงอะไรก็อร่อย มีหมดค่ะ หมูกรอบ หมูชิ้น เนื้อเด็ด รับรองสั่งเลย เอาเส้นเปียก เนื้อค่ะคุณพี่ คำป้าย เฮ้ชนเพื่อความชื่นใจนะคะทุกคน สักนิด นี้มาแล้ว เส้นเปียกของเราน่ากินไม่ไหว คือน้ำซุปแบบดี เส้นดี อร่อย ปรุงนั่นปรุงนี่ซอสพริกใส่กะปิ อะไรก็ไม่รู้อะมั่วไปหมด ไอ้ซอสที่เขาให้มาบีบมะนาวอะไร คืองงแต่อร่อยมาก อิ่มแล้วก็ต้องจ่ายเงินจ้า 150,000 มือนี้ 150,000 รวยไม่ไหว ประเด็นคือ ทอนผิดทอนถูก งง เงินเยอะเกิน เกินไปเยอะ ถูกยัง ถูกยัง โอเค ให้เขาเกินไหม อ่ะ เอามา โอเค ทานอิ่มกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตรงไปยังวัดสินชัยารามนะคะ เป็นวัดประจำเมืองเฟือง ผู้หญิงต้องใส่ซิ่นให้เรียบร้อย แล้วก็แต่งตัวให้สุภาพนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีผ้าซิ่นมา เขาก็จะมีบริการให้เรานะคะ โดยที่ค่าเข้าเนี่ยเราจะไม่ได้เสีย แต่ว่าเขาจะขอให้เราบริจาคนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างคุณป้าก็ มีพร้อมนะคะ น่าจะเล็งไว้แล้วว่าเราใส่สีอะไรมา แล้วก็เตรียมผ้าซิ่นให้เรา ครบชุดสวยงามเลยค่ะ จุดประสงค์หลักในการมาที่วัดสินชัยารามในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องการอยากจะมากราบขอพรท่านปู่พญานาคนะคะ ที่มีบ่อบาดาลเชื่อมไปยังวัดป่าคำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานีของบ้านเรานะคะ เขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็ขอพรสิ่งใดก็สมหวังทุกประการเลยค่ะ เดินตรงไปข้างในใช่ไหมคะ
ไปพูดไปซื้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะมี แม่ข่าวอยู่หันเนี่ย
อ๋อ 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 เสร็จแล้วหนูก็คล้องนี้นะ
เจ้า <laughs> ไปรถ
คุณลุงบอกว่าเราต้องเคาะให้ครบทุกอันนะคะ เพื่อมันจะได้กังวานไปถึงสวรรค์เลยค่ะ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะคะ พอออกมาปุ๊บก็มีหวานเย็นแบบนี้นะคะ เขาไม่คิดเงินอีกแล้วค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะให้เท่าไหร่นะคะ คุณปี้เขาก็รับหมดเลยค่ะ น่ารักมากนะคะ พอออกจากวัดมาเราก็จะมุ่งสู่รีสอร์ทของเราเลยค่ะ คืนนี้เราจะนอนกันที่รีสอร์ทแม่น้ำสามสาย เดี๋ยวเราจะพาไปพายเรือคายักแล้วก็กินหมูกระทะปะพุกันด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย